สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยพามาเที่ยวบ้านนาสะเม็งค่ะตำบลนาสะเม็งอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารจ้ะลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดั้มมือค่ะคันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตร70ค่ะยาวอยู่ที่2เมตร80จ้าสูงอยู่ที่เมตรหนึ่งเปิดได้3ด้านจ้าคันนี้จะเป็นรุ่นดั้มมือเพลากระบะค่ะ ลูกค้าเอามาใส่กับตัว L50 หรือว่าคูโบต้า50แรงม้าค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้ะด้านในเป็นกระบะสีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆค่ะ FC คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วง กับกระบะปลูกมันกับผานขุดสามารถโทรสั่งซื้อกับช่างบอยได้ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆคันนี้เป็นรุ่นดั้มมือทุกคันจะมีไม้ค้ำดั้มให้ค่ะ รุ่นดั้มมือถ้าเกิดเอาใส่กับรถไถค่ะให้ยกดั้มตามคลิปค่ะ มันก็จะเบา คันนี้จะเป็นเพลาของตัวนิสสันบิ๊กเอ็มค่ะ เป็นกระทะไหม้ค่ะ ขอบ15เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ สภาพดี เดี๋ยวพามาไกลๆคันนี้เป็นคันล่างซีเป็นตัวคัสซี่ค่ะ เดี๋ยวพามาเพลา อันนี้เพลาบิ๊กเอ็มค่ะ นี่ก็คือเป็นยางเปอร์เซ็นต์ กระทะใหม่ค่ะ น็อตใหม่ คันนี้จะบรรทุกมันสำปะหลังได้ประมาณ 3 ตันถึง 3 ตันหาค่ะ ของช่างบอยก็จะเปิดด้านข้างได้ทุกคันค่ะ ยกเว้นคันใดที่ลูกค้าให้เชื่อมตายก็จะเปิดบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งด้านท้าย คันนี้เป็นด้านในเป็นสีน้ำเงินค่ะลูกค้าเลือก ของอู่ช่างบอยก็จะมีพ่วงอยู่หลายรุ่นค่ะ แพงสุดก็จะเป็นตัวรุ่นไฮดรอลิกค่ะ เดี๋ยวไฮดรอลิกช่างบอยกำลังขึ้นค่ะ จะไปส่งลูกค้าอยู่บุรีรัมย์ต่อคันนี้ล่ะค่ะ กระบะปลูกมันก็มีเด้อค่ะแล้วก็ผานขุดก็มีช่างบอยขายบ่แพงจ้ะ เบอร์โทรช่างบอย 062-341-7441 เบอร์เดิมค่ะ อันนี้เบิ่งองศาการดั้มกับ อันนี้ค่ะ นี่กะ คันนี้ก็ถ้า50แรงนี่ก็เลือก รุ่นเพลาหกล้อไปใส่ก็ได้เด้อจ้ะแรงลากมันหลายอยู่ แต่ลูกค้าเลือกเอาตัวน้อยก็ได้คือกันราคาก็ประหยัดลง
มาแต่สารคามเลย
20,000นะคะ
ไก่ก็ถูก
ราวบนถอดได้ตามคลิปเลยค่ะ เปิดขางได้ค่ะ เดี๋ยวช่างว่าจะเปิดให้ดู
ใช้เห่าสองมือ ใช้ใหม่เห่าสองมือ
เปิดค้างได้ตามคลิปวิดีโอค่ะ สนใจโทรสั่งจองกับช่างบอยได้จ้า
โอ้จะไปซื้อร้าน
เปิดข้างได้ใช้งานง่ายตามคลิปจ้าขาตั้งทุกคันจะเป็นขาตั้งเกลียวปรับไปให้ค่ะ เพราะว่ามันจะสำบายลูกค้าบ่ต้องยกค่ะ มันหนัก
ได้
ขนโอ่ง ขนได้ทุกอย่างค่ะ ถ้าลูกค้าสั่งตอนนี้ก็จะได้ช่วง ปลายพฤศจิกาค่ะ
มีสัญญามันก็
คิวก็จะหนานิดนึงแต่ช่างบอยเฮ็ดเร็วอยู่จ้าถ้าเกิดสนใจก็โทรมาสอบถามคิวเบิง หนึ่ง สอง สาม